สวัสดีครับ พี่น้องคนไทย ที่รักชาติทุกท่านนะครับ ทั้งท่านที่มาร่วม แสดงพลังของพวกเราณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ และก็ท่านที่ ติดตามการถ่ายทอดสดอยู่ ทางบ้านนะครับ ผมขอเรียนแบบนี้นะครับว่า ไม่มีความถนัดในการปราศัยนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยนะครับ มาจากข่าวสารที่เป็นจริง และอยากจะบอกไปถึงพี่น้องทุกคน เพื่อที่จะได้ถ่ายทอด นะครับข่าวสารเหล่านี้ออกไป เรานะครับ เคย พยายามในการที่จะจัดการกับตระกูลชินวัตร ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา 20 ปีนะครับ การสืบทอดอำนาจผ่านระบบเลือกตั้ง นะครับ ของตระกูลชินวัตร ความเลวร้าย ที่ผ่านมาคือการทุจริตคอร์รัปชันพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ แต่ครั้งนี้ มันมากกว่าการทุจริตคอร์รัปชัน ก็คือการขายชาติเป็นไส้ศึกให้กับศัตรูครับ ผมจะลำดับความนะครับ ให้พี่น้อง เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ศึกสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ที่ชายแดนตอนนี้ก็กำลังเกิดนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ เพื่อนผม ที่อยู่ที่ ศรีสะเกษ ไลน์มาบอกว่าในขณะนี้ รถทหารทั้งปืนใหญ่และฐานราบกำลังเคลื่อนไปชายแดน นั่นหมายความว่า พี่น้องทหารหารของเรา กำลังเตรียมตัว ในการที่จะรับศึกระลอกใหม่ในการที่จะก่อขึ้น จาก เขมรจากฮุนเซนเพื่อนของทักษิณชินวัตร ขอให้พวกเราเตรียมตัวการหยุดยิง ที่นายภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีไปเจรจากับฮุนมาเน็ตโดยมีนายอันวาเป็นคนกลางนั้น การเจรจาหยุดยิงวันนั้น เป็นการขายชาติเป็นการเอาเลือดเนื้อของพี่ทหาร พี่น้องฐานของเราไปแลกทำให้เราต้องเกิดการสูญเสียที่บริษัทตาคอย สิ่งที่เกิดขึ้น ผมอยากจะเรียนว่า ในการเจรจาหยุดยิงนะครับ มันไม่มีประเทศไหนหรอกครับ ที่เมื่อมีการเจรจากันแล้วจะตกลงกันโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย สงคราม ระหว่างรัสเซียกับยูเครน ต่อเนื่องยาวนานมา 2-3 ปีเจรจาหยุดยิงกันมาไม่รู้จะเป็นสักกี่ครั้ง นะครับทรัมป์ถึงขนาดประกาศเข้าไปดำเนินการเป็นผู้เจรจาเองไม่จบหรอกครับ เพราะทั้งสองประเทศ ต่างมีเงื่อนไขและผลประโยชน์ของตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่ได้หมายความว่าเราอยากจะให้พี่น้องทหารของเรา ต้องไปปะทะ ยิงกับทหารของกัมพูชาการบาดเจ็บล้มตายไม่มีใครอยากจะให้เกิดสิ่งเหล่านั้น แต่การไปเจรจาหยุดยิง ทั้งที่นายภูมิไทย ทั้งที่นายภูมิธรรม รู้อยู่ว่าในการรบที่เป็นอยู่นั้น เรากำลังเป็นต่อ รบกันกี่ชาตินะครับ เขมรไม่มีทางที่จะสู้เราได้ ทั้งคุณภาพของบุคลากรทางทหารทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับข่าวสารทั้งโลกรอยเตอร์ CNN นะครับการเดียนของอเมริกา พี่น้องไปค้นหาและไป search ดูได้เลยครับ ชื่นชมศักยภาพการรบของทหารไทย ว่ามีการรบประสานงานบกเรืออากาศเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ถ้ายังไม่หยุด ยิงนายภูมิธรรมไม่ไปตกลงหยุดยิงในวันนั้นการปฏิบัติการของทหารเราก็จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายการหยุดยิงของภูมิธรรมก็เหมือนไปสกัดกั้นการทำงานของกองทัพของทหารครับพี่น้อง ทำไม มันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับศึกสงครามครั้งนี้เกิดขึ้น เพราะตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุน มันขัดแย้งกันสองตระกูล นำพาประเทศไปสู่ความ ขัดแย้ง กัมพูชามันเจ้าเล่ห์ฮุนเซนมันเจ้าเล่ห์ ในขณะนี้นะครับสถานการณ์ของฮุนเซนในเขมรเนี่ยนะครับ กำลังอยู่ในสภาวะที่ล่อแหลมมาก เหตุผล ก็คือประเทศจีน หยุดการสนับสนุน จีนหยุดการสนับสนุนฮุนเซนเนี่ยเพราะว่าการทุจริตการคอร์รัปชันการสนับสนุน องคาพยพองค์กรอาชญากรรมต่างๆจีนเขารับไม่ได้ เพราะ คนจีนก็ถูกล่อลวงนะครับ ก่อนหน้านี้ จีนให้การสนับสนุนฮุนเซน เพราะต้องการไปตั้งฐานทัพเรือ ที่ ศรีอนุวิลนะครับหรือเราเรียกว่าท่าเรือเรียม ทำไมจีนถึงต้องไปตั้งท่าเรือที่นี้นะครับความจริงมันเป็นฐานทัพเรือเพื่อไว้ต่อสู้กับอเมริกา ทำให้ในขณะนั้นเนี่ยนะครับอเมริกา ตัดความสัมพันธ์กับกัมพูชา ใน10 กว่าปีที่ผ่านมาอเมริกาตัดขาดกับเขมร ตัดขาดกับฮุนเซน พี่น้องครับ ปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา แม่ทัพกองกำลังร่วม ของอเมริกามาเยือนเอาเรือรบไปจอดที่ฐานทัพเรือเรียม หลังจากนั้นในเดือนกุมภาก็ได้มีการเจรจาติดต่อกันระหว่างสองกองทัพ คือ สหรัฐอเมริกากับกัมพูชา และที่ร้ายที่สุด นะครับที่จะยืนยันว่ารัฐบาลนี้ขายชาติเนี่ย ในวัน 24 กรกฎาคม ที่กัมพูชารุกรานเรา ในวันนั้นนะครับ ผู้นำกองทัพของกัมพูชาบินไปฮาวาย เจรจากับแม่ทัพ ของ สหรัฐอเมริกาเตรียมการเรื่องการซ้อมรบร่วมกัน หลังจากนั้นวันที่ 28 ทรัมป์โทรมา ให้ หยุดยิง ทำไมเราต้องหยุดยิง วันนั้นเนี่ยนะครับถ้านายภูมิธรรมไม่ขายชาติ ขอเงื่อนไข เพียงอย่างเดียวว่าหยุดยิงให้ทั้งสองฝ่ายถอยออกไปฝ่ายละ500 เมตร แล้ว มาทำแผนที่ปักปันเขตแดนร่วมกัน โดยใช้แผนที่ที่เป็นสากล1 ต่อ 50,000 ท่านผู้ชมว่าจะเป็นความชอบธรรมจะเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายไหมครับ ทำไมภูมิธรรมไม่ทำ นี่เป็นประเด็นคำถามนะครับ ที่เราจะต้อง ติดตามต่อไป ผมเรียนพี่น้องนะครับ ว่าวันนี้สงครามยังไม่จบ ไม่ใช่เราไม่อยากจบ ที่ผมลำดับความมาว่า เขมรไปคุยกับอเมริกานี่แหละครับคือเงื่อนไขที่สงครามจะไม่จบ ปกตินะครับยิงกันไปอีก 4-5 วันเนี่ยครับเขมรจะหมดกระสุนแล้ว เวลารบกันเนี่ยมันจะมีกระสุนสำรอง การหยุดยิงเท่ากับพักกองทัพของกัมพูชา พักกองทัพของเขมร เพื่อให้อเมริกาเข้ามาเติมกระสุนเติมอาวุธให้กับกัมพูชาในทางลับ เพราะ สหรัฐต้องการดึงกัมพูชามาเป็นพวกในการที่จะไป รบกับจีน วันนี้นะครับ โดรนเนี่ยนะครับของ เรียกว่า ฝ่ายตรงข้ามคือเรียกว่าเขมรเนี่ยครับบินทั่วทั้งชายแดน และ พี่น้องรู้ไหมครับแม้แต่ในกรุงเทพมันก็มาบิน บินทำไมครับเทคโนโลยีมันสู้เราไม่ได้ มันมาบินโดรน เพื่อ สำรวจภูมิประเทศทำพิกัดทางด้านการทหาร แสดงว่ามันเตรียมรบ แล้วเรากลับมาดูสิครับท่าทีของรัฐบาลไทย ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้น ด้วยเหตุผลนี้แหละครับ พี่น้องคิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องจัดการกับตระกูลชินวัตรและรัฐบาลชุดนี้ไหมครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะจัดการยังไง เวลาพรรคพวกเขาก็พูดกันว่าเฮ้ยอย่าไปเรียกทหารมา แล้วเราจะทำยังไงครับ เลือกตั้ง ก็ยังมีคนไปเลือกพวกมันแต่ผมเชื่อว่าเลือกตั้งเที่ยวนี้เนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับ คนจะไม่เลือกพรรค เพื่อไทยเพราะมันขายชาติทรยศชาติ แล้วอีพรรคประชาชน มึงมีที่ไหนกัมพูชาบินโดรนเพื่อที่จะ เล่นงานเรา ทหารเขาขอออกประกาศห้ามบินโดรนนี่วันนี้เห็นไหมเราไม่สามารถจะถ่ายโดรนได้เลย มันออกมาคัดค้านประเทศนี้ไม่สามารถหวังได้ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านเลวพอกันทั้งคู่ ถ้าทหารจัดการไม่ได้นะครับ ผมก็ฝาก คนที่จะพูดหลังจากผมแล้วกันนะครับเที่ยวหน้าเลือกหมอวรงค์สักคนขอบคุณครับ